สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับข่าวต้นชั่วโมงเวลา 11 นาฬิกากันค่ะ ชาวยะลาเลือกซื้อสินค้าราคาถูก และชมการแสดงภายในงานถนนคนเดิน ที่เทศบาลนครยะลา ร่วมกับผู้ประกอบการในพื้นที่ จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว เทศบาลนครยะลาร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา ผู้ประกอบการในพื้นที่ จัดงานถนนคนเดินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว คืนความสุขให้ประชาชน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2558 ที่สนามโรงพิธีช้างเผือกเทศบาลนครยะลา โดยเมื่อคืนที่ผ่านมานั้น มีประชาชนในพื้นที่และใกล้เคียงเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ภายในงานมีการนำสินค้าราคาถูก มีคุณภาพนำมาจำหน่ายให้แก่ประชาชนถึง 300 ร้าน ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย สินค้าของชุมชน พร้อมจัดการแสดงจากนักร้อง นักแสดง ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ ที่จัดเพิ่มกำลังจากทุกภาคส่วน เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน นายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญ นายกเทศมนตรีนครยะลาเปิดเผยว่าจากปัญหาสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ และราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้ย่านเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดยะลาซบเซาลง เทศบาลนครยะลาจึงได้จัดงานนี้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ และยังเป็นการสร้างความสุขให้กับประชาชนด้วย ไปที่ข่าวต่างประเทศค่ะ ฝนที่ตกหนักติดต่อกันนานหลายวันทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มในหลายพื้นที่ของเปรู หลายพื้นที่ในป่าดิบชื้นอเมซอนในเขตของเปรู ประสบกับน้ำท่วมและดินถล่มหลังฝนตกกระหน่ำติดต่อกันตลอดในช่วงสัปดาห์นี้ทำให้แม่น้ำหลายสายล้นตลิ่งทะลักท่วมพื้นที่สองฝั่ง มีรายงานประชาชนเกือบ 3,000 ครอบครัวได้รับความเดือดร้อนโดยภูมิภาคซานมาตินนั้น ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงลิมาราว 1,500 กิโลเมตร ประสบความเสียหายหนักที่สุดถนนหลายสายถูกดินถล่มปิดเส้นทาง ทำให้ยวดยานพาหนะสัญจรไม่ได้ บ้านกว่า 200 หลังพังถล่ม โรงเรียนถูกน้ำท่วมเสียหายอย่างน้อย 19 แห่ง โดยน้ำเข้าท่วมห้องเรียนบางแห่งสูงถึง 1 เมตร 60 เซนติเมตร รัฐบาลเปรูต้องประกาศภาวะฉุกเฉินในภูมิภาคซานมาติน ซึ่งมีผลบังคับใช้เป็นเวลา 60 วัน เพื่อให้การส่งสิ่งของช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ และปฏิบัติการค้นหากู้ภัยดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงเวลา 11 นาฬิกาค่ะ กลับมาพบกับข่าวที่น่าสนใจได้ใหม่จากทางสถานีสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
กล้วยไม้สวยงามและคงทน ใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย สื่อความหมายมากมาย ขอเชิญคนไทยร่วมกันอุดหนุนดอกกล้วยไม้ของเกษตรกรไทย ในทุกโอกาส ทั้งการประดับตกแต่ง การสร้างสรรค์งานศิลป์ การจัดประชุมสัมมนา งานเลี้ยงสังสรรค์รื่นเริง เพลิดเพลินกับการชมและซื้อกล้วยไม้หลายสายพันธุ์ ที่ตลาดกล้วยไม้คุณภาพ ข้างทำเนียบรัฐบาล ริมคลองผดุงกรุงเกษม ตั้งแต่เชิงสะพานอรไทยถนนลูกหลวง ถึงเชิงสะพานมัฆวานรังสรรค์เปิดตลาดทุกเสาร์อาทิตย์